สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้อยู่กับ Lukus Matin นะผมวันนี้เราอยู่ที่หน้าเกมกระทิงของค่าย FC นะไปดูตารางการจ่ายกันก่อนเหมือนเดิมเลยสามเหรียญทองเข้าฟรีเกมนะผมวันนี้เราจะเริ่มต้นที่ bet สามร้อยหกสิบไปเลย อุ๊ย สามพันดอกเมื่อกี้นะ ไม่รู้วันนี้พี่บัวเขาจะให้เราหรือเปล่านะเพื่อนนะ สามเหรียญนะเพื่อนนะถึงเข้านะ สองเหรียญไม่เข้านะ หรือไม่ก็ ให้ตัวละครนะมันมาเยอะๆก็จะจ่ายหนักเหมือนกันนะถ้าสมมติว่า scatter ไม่มา เฮ้ย เหมือนจะมา แต่ยังนะ พันเก้าไป บารังกิฟ เบอ เออ ขอรี หกร้อยไปเลย เฮ้ยวันนี้พี่บัวพยศนะเนี่ย พี่บัวพยศป่ะเพื่อน อามาเบ็ดหกร้อยเพื่อน เข้าเร็ว ต้องเก็บบัวทองนะ มาแล้วหนึ่งตัว บัวทองเก็บเพื่อสะสมแล้วก็เพิ่มเป็น free spin ให้เรานะ มาแล้วหนึ่งตัว ถ้าได้สามตัวจะเปลี่ยนจากนกให้กลายเป็นวัวแบบนี้ โอ้พี่มาแค่นี้ ข้าคิดว่ามันต้องได้อีกสี่ มาค่ะว่าแล้วมันต้องให้ซ้ำเราอีกรอบหนึ่งนะ มาบัวมาเลยบัวมาก่อน เก็บมาก่อน มาอีกบัวเร็วๆบัว น้องวัวอยู่ไหน มาแล้ว อ่า มันจะเปลี่ยนจากนกให้กลายเป็นวัวเพื่อนแบบนี้ ปัง บาฟาโรหนึ่งหมื่นบาท บัวมาอีก สวยงาม วัวมาอีกเร็วเร็วเร็ว สวยงาม หมื่นสี่ วัวมาอีก สวยงาม บัวยังมาอยู่ เปลี่ยนแมว เปลี่ยนแมวให้เป็นเลย อ่ามา เราได้ทั้งหมด สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบนะ โอ้โห บอกเร็วนะเพื่อนนะ พี่บัวนี่ต้องใจเย็นกับมันนิดนึง อย่าไปเหิมเกิมกับมันนะเพื่อน อ้าว มันได้อีกแล้ว เอามา ลองดูเพื่อน ลุย วัวมาแล้ว อุ้ย วัวมาเร็ว อุ้ย วัวมาเร็ว สวยงาม วัวมาอีกแล้ว สวยงาม พี่วัวมาเลย อีกตัวหนึ่งจะเปลี่ยนแมวแล้วนะ สวยงาม เราจะเปลี่ยนแมวให้กลายเป็นวัว อืม บัวมาอีก เออ บัวมาอีก เออ บัวมาอีก อ่ะ ดอกนี้เราได้มาหนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบนะผมประมาณนี้เลยนะสำหรับเกมพี่วัวนะเพื่อนนะ กระทิงวัวกระทิงนะของค่าย FC เพื่อนลองมาตามกันได้นะผม เมื่อกี้เราเราได้กำไรมาเท่าไหร่เนี่ยห้าหมื่นบาทเลยนะโอ้โหสุดๆจริงๆนะสำหรับ วัว กระทิงนะผม คนเบ็ดน้อยเอ้ยคนทุนน้อยไม่แนะนำนะเพื่อนนะ เพราะว่ามันต้อง ลงทุนค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะ มันถึงจะได้กลับมาคืนนะ โอเคเพื่อนๆก็ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ